ช่วงสุดสัปดาห์จะถามว่าอยู่เที่ยวที่ไหนกันบ้าง มีใครไปเที่ยว Big Mountain ที่เขาใหญ่หรือเปล่า
คอนเสิร์ตเหรอใช่ฮะ
งานเขาใหญ่นะฮะ แล้วช่วงนี้อากาศเนี่ยช่วงเย็นอากาศก็เย็นลงช่วงเช้าอากาศดีๆดังนั้นคนไปกันเยอะทีเดียว คนไปเยอะๆ ขนส่งวินมอเตอร์ไซค์ไม่พอก็ต้องเอาวินนอกเข้าไป แล้วตอนวินนอกเข้าไปนี่แหละ มีปัญหาเกิดขึ้นครับกลายเป็นว่าพี่วินข้างนอกออกมาร้องเรียนว่าพอไปทำงานเจอวินเจ้าถิ่น
อ้าว
ปาดแย่งซีน เอาลูกค้าไปทำให้วินนอกมีรายได้ไม่เป็นไปตามเป้าครับ
พี่ดูไว้นี่ผมชื่อเบนซ์สุพัฒน์อุดรบ้านอยู่กรุงเทพคุณรองสารวัตรเขาบอกว่าไปกรุงเทพขับไม่ได้ครับตอนจองบอกว่าขับได้ครับเสียเงินมาครับ1,600จองบัตรประชาชนมีบัตรประชาชนมีครบครับแบบขี่มีครบครับ แบบขี่มีครบครับแต่ว่า
ข้างพื้นที่
ลอง
ไล่
เขาบอกว่าในกรุงเทพขับไม่ได้
พื้นที่ไล่ออกหมดเลยเรา
ถามแล้วครับถามแล้วผมถามแล้วว่าขับได้ไหมผมอยู่กรุงเทพ
นี่แหละครับคุณผู้ชมเป็นช่วงปะทะคารมของวิน Big Mountain ที่เขารวมตัวกันประท้วงไม่พอใจ เพราะโดนวินเจ้าถิ่นแย่งลูกค้าไปหมดเลย ส่วนวินเจ้าถิ่นบอกว่าอ้าวก็เนี่ยเขาทำงานอยู่ที่นี่เขาเป็นวินของจังหวัดนี้ จู่ๆวินนอกจะเข้ามาแย่งอาชีพเขาได้ยังไง สุดท้ายเกิดการปะทะกันตำรวจก็ยืนเป็นหัวหลักหัวต่อ ไม่รู้ว่าเคลียร์กันได้ไหมนะครับซึ่งก่อนหน้านี้นักท่องเที่ยวที่เข้าชมเทศกาล Big Mountain ประสบปัญหาก็คือโดนขูดรีดค่าโดยสาร พอมันมีไม่พอไงนักท่องเที่ยวมีเยอะวินมีน้อยดังนั้นวินมีสิทธิ์โก่งราคากับลูกค้า
ครับ
ลูกค้าก็ไปร้องเรียนนะครับผู้จัดเนี่ยเห็นว่าปัญหามันเกิดมาจากการที่วินเนี่ยมันไม่พอกับจำนวนผู้โดยสารก็เลยเปิดประมูลเปิดให้มีคนเนี่ยลงทะเบียนเป็นคนขับวินมอเตอร์ไซค์กับทางงาน อันนี้งานเขาเป็นคนกำหนดเองเลยนะครับกำหนดค่าโดยสารตามระยะทางที่แน่ชัด แล้วก็มีมอเตอร์ไซค์เนี่ยลงทะเบียนมา 2,000 คัน เท่ากับว่าเขาลงทะเบียนมาถูกต้องตามกฎระเบียบของเจ้าภาพที่จัดงานนะฮะแต่ปรากฏพอลงทะเบียนมาถึงปุ๊บมารับลูกค้ามาเจอวินเจ้าถิ่น วินเจ้าถิ่นไม่พอใจบอกว่าเฮ้ยคนในพื้นที่เนี่ยก็ต้องมีสิทธิ์มากกว่าอยู่แล้ว เขาต้องมีสิทธิ์รับลูกค้ากี่รอบก็ได้ส่วนวินมอเตอร์ไซค์ของทางงานที่เป็นคนนอกมาแบบนี้ก็มาแย่งอาชีพเขามาแย่งลูกค้าเขาไปในฐานะวินเจ้าถิ่นในจังหวัดไม่ยอมให้เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นก็เลยเกิดเหตุการณ์ที่ปะทะคารมกันต่อหน้าตำรวจนะครับส่วนวินมอเตอร์ไซค์ทางงานไม่พอใจบอกว่าอ้าวเขาก็ปฏิบัติตามกฎอันนี้ไม่ได้ลักลอบอยู่ๆข้ามจังหวัดมาแอบลักลอบทำอาชีพนะฮะ
ทำไมอ่ะ
ลงทะเบียนมาตาถูกต้องตามกฎระเบียบของฝ่ายจัดงานเลยสมัครมาลงทะเบียนเสียค่าธรรมเนียมทุกอย่างแล้วมาถึงปุ๊บปรากฏถูกห้ามไม่ให้รับลูกค้าจากวินเจ้าถิ่นแบบนี้เนี่ยคือเสียเวลาเสียรายได้เสียความรู้สึกฮะ
อ๋อ ดีมึงไม่ต่อยกันวะเนี่ย
คืองงตรงที่แล้วทำไมผู้จัดไม่เคลียร์กับวินเจ้าถิ่นก่อน
ก็นั่นน่ะสิ กลายเป็นว่าผู้จัดก็ไม่สามารถควบคุมวินได้เหมือนกัน
ค่ะ
เออ
นะฮะเพราะว่าเดิมทีเนี่ยทุกงานคอนเสิร์ตทุกงานในประเทศนี้
จริง
ครับ
ต่างประเทศไม่มีประเทศนี้มีจะเป็น
เออ
โอลี่เลยล่ะ
คอนเสิร์ตไทยจะเป็นคอนเสิร์ตต่างชาติมาแสดงในไทยเจอแบบนี้ตลอดวินมอเตอร์ไซค์ไม่รู้ว่าพี่นะวินมอเตอร์ไซค์ขูดรีด
เออ โกงราคา
คนไทยก็โดนต่างชาติก็โดน
แท็กซี่ด้วย
โอ้โ
คือ
แท็กซี่
ห
รถแบบทุกประเภทสามล้ออะไรอย่างเงี้ย
ก็ด้วย คือมันจะทำแล้วเอารวยเลยหรือเปล่าไม่ขอขูดเถอะ
แต่อันเนี้ย ความต่างของวินนอกอ่ะนอกพื้นที่อ่ะก็
ฮะ
ค่ะ
คือพอเขาสมัครผ่านระบบของผู้จัดเข้ามาเนี่ยเขามีเรทกำหนดระยะทางชัดเจน
อย่างนี้ดี
แต่เขาไม่ได้สิทธิ์ในการรับผู้โดยสารเพราะวินเจ้าถิ่นเนี่ยไม่ยอมแต่วินเจ้าถิ่นเนี่ยไม่มีกำหนดเรทชัดเจนนะ
ไม่ยอม พี่จะส่งถึงไหนก็ได้พี่จะส่งไปยันกรุงเทพ
คิดตามสะดวก
<laughs> แล้วพี่ก็คิดตังค์แต่บางครั้งส่งไม่ได้ไกลราคาเท่านั่งรถเข้ากรุงเทพเลยอ่ะ
เออ ใช
เป็นพันเป็นร้อยเป็นพัน
่ อืม
จะแก้ปัญหาไงอ่ะ
โอ้โหก็เนี่ยผู้จัดเขาแก้แล้วแต่มาถึงปุ๊บเนี่ย
ไม่ใช่ เจอเจ้าถิ่น
ไม่รู้ผู้จัดไปเคลียร์กับเจ้าถิ่นยังไงคือความจริงถ้าจะทำแบบนี้เขาต้องไปคุยกับในวินเจ้าถิ่นให้รู้เรื่อง
ค่ะ
ว่าเดี๋ยวทางเจ้าภาพเนี่ยเขาจะมีวินจากนอกพื้นที่มาช่วยเคลียร์ผู้โดยสารตอนหลังเลิกคอนเสิร์ตเพื่อไม่ให้มันเกิดการแออัดยัดเยียดและผู้โดยสารตกค้าง
จะเชื่อใคร
ต้องเชือดไก่ให้ลิงดู
โอ
เออ
ค้นชั่วร้ายแบบนี้
ครับ
มีเยอะเหลือเกินจริงๆต้องจัดการจับเอาติดคุกติดตารางให้เห็นชัดเจนไอ้พวกที่เหลืออยู่มันจะได้รู้สึกหวาดผวาว่ากฎหมายไทย
เออ
ไม่งั้นปีหน้าก็เหมือนเดิม
ใช้ได้ ไม่งั้นคุณจะจัดที่ไหนมันก็เป็น
เออ
จริง
แบบนี้
เป็นทุกปีเป็นทุกคอนเสิร์ตแล้วเราก็ต้องมานั่งอ่านข่าวปัญหาเดิมๆอ่ะ
ใช่ครับ